สวัสดีครับผมจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมเนาะ นี่พอดี FC มานะครับผมนะ กองน้ำบอกพ่อใหญ่ เดินไป
ผู้เคยกันนี่ละ
เลย เบิ่งติดตามเบิ่ง ว่าผู้ อยากมาไทยเบิ่งบ้านเพิ่นน่ะนะ บอกไอ้ อันนี้ หน้าแอนอรดี
ใช่เป็นตัวจริง
กำแพงเพชรเหรอครับผม
จ้ามาจากกำแพงเพชรจ้า
ตีรถมาจากโน่นหรือว่ายังไง
งานศพอยู่
อ๋อ
การศพผู้
ติดตาม
อยู่ตรงไหนกันกำแพงเพชร ไม่กำแพงเพชรอะครับ
อำเภอปางศิลาทอง
ปางศิลาทอง
คลองลานน้ำตก
คลองลาน เคยไปครับผม
อ้าวเดี๋ยว
คลองลานของน้ำไหล
FC ไว้เฮาเปิดโทรศัพท์ไว้เห็นหู
แต่โน้นก็ทำไร่มัน ใช่ไหม
ทำข้าวทำข้าวโพด
ข้าวข้าวโพดไร่มัน ใช่ อำเภอคลองลาน ปางศิลาทอง ปางศิลาติดฝั่งนครสวรรค์แล้วเนาะ ใช่ไหม
นครสวรรค์ค่ะ
ครับ
นครสวรรค์ตาก
นครสวรรค์แหละ
ใช่
บ้านติดต่อ
หน้ากากครับ
350เสื้อ
นั่งก่อนครับนั่งก่อน
อยากมาเที่ยวมาศรีสะเกษแล้วแวะบ้านอุ๋งอิ๋ง
นั่งเลยค่ะนั่งเลยค่ะ รถให้ได้แต่ค้าเสื้อนะคะ
ครับ
เป็นคลับเป็นคลับ
แฟนคลับ
FC คุณนับเลยนะ
เพิ่นนับไปเลยนะคะ
โอ้เขานับมีคนจองเราบอก
นั่งก่อนครับผม
ครับผมครับ
ตอนนี้อุ้งอิงไป
สีเลยสวย
นั่งกันก่อนเด้อ
สีเลยสวย
นับไปแล้ว
ฮะ
ไปได้
ขายได้ลดราคา
ตอนนี้น้องไปขอนแก่นครับผม
ไปได้
ตอนนี้ไปขอนแก่น แล้วก็
เริ่มสีเลยสวย
อะ
โบ
อ๋อ
สวย
ฮะ
ใส่ไซส์อะไรคะ เนี่ย
เอาแล้วเขาไปอยู่บ้านกันสิ
ไอ L เนี่ย
เดี๋ยว
L
ค่อยมา
ถ้า M มันน้อย
ค่อยมาสี่สเก็ตพี่กันล่ะ
L
ไข่อะ
แต่ L เนาะ
อ๋อ อ๋อเออเดี๋ยวโทรให้
L
เอา
เออ
อิงด้วยนะ
อืม
จากกำแพงเพชร
มาจากกำแพงเพชรค่ะ
350เนาะ
เธอเอาสีนี่เธอ
เฮ้ยมันใหญ่
อะไรอะ
XL
XL แก
นักร้องหลายนี่แถวนั้น
เรื่องต้อง L
เรา XL เรา
ไม่เปิดดูไม่ได้เหรอ แกะดูก่อนเนื้อเธอเผื่อใส่ไม่ได้แล้ว
ไม่น่าแกะมันต้องมาตรฐานอยู่แล้วเหรอ
ไม่ ไม่เผื่อมันจะคับพุงอะไรประมาณแล้วใหญ่
เขาก็เอาไปโชว์เฉยๆฮะ
แกเข้าไปได้หรอ
เอากี่ตัวคะ
เอาตัวนึงเอาคนละตัว
คนละตัวเนี่ย ค่ะ ไม่ใช่สีเหลือง
สีเหลืองก็เอา
สีอะไร
ทำไมมาถูกคะ
ฮะ ก็อยู่แค่นี้เอง
อยู่ใกล้เอง
มางานศพมา
เนี่ยอะไรเนี่ย
บ้านละน้อ
งาน
มางานขาวดำบ้านใคร
นี่เอง
มางาน
อ๋อบ้านละอ๋อใกล้ๆครับผม
บ้านละเนาะเนี่ย
ใกล้ บ้านละเนาะใกล้ๆ
โอ้เรามาบ่อยแล้วเนาะเนี่ย
เสียก็เลย
อืม
ถามเขาว่าผ่านพอดีได้ยินป้ายเห็นป้ายอยู่
อืม
ผ่านตั้งแต่ทำไปแล้ว
เมื่อวานเขาได้มาอะไรเห็นแล้วเมื่อวานอุ้งอิงอยู่มันบอก
เออเมื่อวานถ้ามาก็เจอน้อง
ตัวนี้เป็นไซส์ XL ครับชอบสีนี้เนาะ
ได้ไหมล่ะ ใส่ปลา
ขอบคุณมากค่ะ
ให้ L ล่ะแพ้เอาให้ L
XL นะเขาเลือก
เนี่ยไง
XL
เสื้อผ้า
สีเหลืองก็สวย
ถ้า XL มันต้องเสริม
นี่ก็สวยจ้ะตัวข้าวอ่ะตัวจะเอาเขาไม่ค่อยข้าวเขาก็นี้
เออนี่
อันนี้สีโอรส
ใช่ไหม
สวยค่ะสวย
เดี๋ยวมันคอยบ้ากันได้เด้
อืม
คอยบ้ากันได้เด้
ต้องมาคนดี
คนดีๆนะมาเรากันนะ
ไม่อ่างเบาแต่เจ้าอ่ะ
คุณเป็น FC เนี่ย ที่กำแพงเพชรคนก็ดูน้องเยอะไหมคะ
เฮ้ยยังใจเขาจะนึง ใจแล้ว เยอะค่ะ
ฮะ ที่กำแพงเพชรคนติดตาม
เยอะเยอะ
น้องเยอะ
เยอะนะ
โอ้ย
เยอะ
แกยังว่าอาแอนอรดียังข้างใครองค์หญิงยังว่า
เนี่ยดูสองคนนี้ไม่ละสายตานะ
แถวนั้นก็คนทางบ้านเรานี่แหละไปตั้งรกรากรุ่นพ่อใหญ่ใช่ไหม สมัยก่อนก็ไปหาที่บุกเบิกที่
เนี่ยพ่อใหญ่จะอยู่ที่นี่
ไม่ใหญ่อยู่ที่
กันเนาะ
แหละ
นี่เนี่ย
นี่
ใช่ครับ
ค่ะค่ะ
ปางศิลาคลองลาน
อยู่ชุมพรเนี่ยผู้ใหญ่อะ
ค่ะค่ะ
บางศิลาผมนี่
เอาเงิน
ครับ
อำเภอบางศิลานั่นเนี่ย
ปางศิลาทอง
เอาทอน
มันจะมีที่ไหนอะ
ทอนเท่าไหร่ เดี๋ยวนะ
650
350ตอน650
ก็เมื่อกี้ก็ทอนอยู่เพราะเราจ่ายไป
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะเอาไปให้ถ้าใส่ไม่ได้ลูกสาวฉันก็มีนะ
เออกำลังจ่ายไปอยู่ XL มันได้อยู่แล้ว
XL มันใหญ่ไปเปล่า
ใส่ไม่ได้ผัวฉันก็มี
XL ได้ของเธอใส่ได้
น้องเพิ่งเดินทางไปเช้ามืด
เพราะว่า
ครับถ้าพรุ่งนี้มานะเจอครับผม
เมื่อวานถ้าเขามาเขาว่า
มาแต่เช้าก็ดี
เขาว่าหมาจะพุ่นมากันเขา
โอ้โหมาถึงนี่แล้วที่จริง
ก็
เมื่อวานมาเว็บมาสักแป๊บก็
ลืมมาเมื่อวาน
เมื่อวาน
ยังดี
ใกล้ๆเองออกจากนี่ไม่
ก็
ใช่ครับ
ไกลบ้านเราเนาะน่ะ
เขาก็คิดว่าอีไก่ก็เกรงใจคนขับรถ
อืม
เออไม่ต้องเกรงใจ
นำถ้าอย่างนั้นเขายักมาแต่เมื่อวานเขาเกรงใจตัวเขา
อืม
ก็เลย
ไม่ต้องเกรงใจมาด้วยกันน่ะ
เกรงใจก็เลยอันนี้
ทีนี้อีกหลายวันครับผมว่าน้องจะนู่นไประยองลงไปนู่นครับผม
เพราะว่าเดี๋ยว กรุงเทพลงไปทางใต้
ครับ
ไปทางไอ้ภาคตะวันออก
ภาคตะวันออก นี่ก็จะ
ถูกหวยเวลา36ตะกี้เนี่ย
เขาถูกกัน
คุณการชัยมาคุยชื่ออะไรวะ
ผมก็ยังบอกยังคุยกับพ่อกันใจแกถอยรถไปตาม ผมก็ว่าอ๋อหวยขึ้นแน่
ยังเห็นอยู่
ซื้อถอยหลังเลย <laughs> แต่ผมเองดันลืมดันไม่ซื้อ
ใช่ถูกละ
ลิงให้ไปเกี่ยวข้าว
เหรอ
นี่ค่ะ
โตแล้ว
แล้วนี่ก็เสร็จงานขาวดำแล้วก็จะตีรถกลับกำแพงอ๋อวิ่งเส้นไหนกันเนี่ยครับ
ก็ไปออกชัยภูมินี่แหละ
อ๋อออกชัยภูมิเนาะอ๋ออ๋อใช่ครับ
สุรินทร์ชัยภูมิไปนี่แหละ
อ๋อออกชัยภูมิใช่นะ
ไปชุมแพ
ได้ครับผมเดินทางปลอดภัยครับผม
กลับก่อน
ไปอีกหลายกิโล
โอ้
ครับผม
นี่ยังไม่ได้ต่อกี่กิโลเลยอะ
ครับ <laughs> ครับผมโชคดีครับเดินทางปลอดภัยครับผมฝนตกกับรถดีๆครับผม
โอ้ตกตลอดที่มา
กำแพงตกไหมกำแพง
หมูตกตอนนี้ยังตกอยู่เลย
อืม ครับ
ตอนแรกนึกว่า มาขายอะไรกันน้อย
ทีแรกจะเอารถตู้มารถตู้ไม่ว่าง
โอ้ของฝากจากพี่น้องเนี่ย
อืม
นั่นแหละค่ะหนูเห็นมีของเยอะ
ทีแรกมาเอาของมาฝากแกตอนนี้กลับเยอะกว่าเดิมอีก
ไอ้ผมมายืนคอยช่างสีอยู่ก็บอกว่าบ่ายเขาจะเข้ามาผมก็เอ๊ะรถช่างสีทำไมมาเต็มไปหมด <laughs> เพราะว่า
สีทำไมเต็มคันใช่ไหม
หัวหน้าช่างก็ขี่รถรุ่นนี้ไงแต่ว่ามันคนละสีกันสีคล้ายๆกัน
มาเด้อบ่ไปจะอยู่บ้าน
เออว่าแต่ค่อยอ่ะ
อยู่นี่ป่ะ
แกจะอยู่เป็น
<laughs> ครับ
การ์ดอยู่นี่เหรอ
อ๋อ
นะ
เอาครับผมโชคดีมัน600-700 กิโลกว่าจะถึง
670 โล
ใช่ครับติดใช่
ใช่ไหม
ก่อนนู่นเลยเนาะประมาณ5 ทุ่มเกือบเที่ยงคืนเนาะเที่ยงคืนใช่
ถ้าว่าวันนั้นถึงเที่ยงคืน
ครับผมโชคดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมครับ นี่น่ารักครับ ถอยเลยถอยเลยถอยเลย ว่างว่างถอยเลย ว่างครับยาวเลยยาวเลย ยาวเลย เอ้ครับผมบ๊ายบายครับผม จากกำแพงเพชรนะครับผมเนาะ พอดีก็มางานขาวดำด้วยแล้วก็แวะมาครับผมอำเภอปางศิลาทอง คลองลานนะครับอยู่ติดๆใกล้ๆกัน อะไรอ่ะ600-700 โลครับผม
ตอนแรก
เสียดายครับผมเมื่อวานถ้าแกบอกมาเมื่อวานก็ได้เจอน้องนะครับผมนะ
ก็จอดแล้วนั่งนึกว่า ซุ้มขายของขายเสื้อผ้า มาหลายๆคนเลยก็
<laughs> ลุงเดียก็คอยนึกว่าช่างสีมา
ขายนะคะ
พอดีเดินไล่จับไอ้ นี่ครับไอ้เด็กดื้อครับผม เนี่ยพอแขกเข้ามาเนี่ยไปกวนมั่วตัวหมด มาเร็ว ลุงเดียไล่จับอยู่พักเนี่ยดูดิเดี๋ยวครับดู FC ดู มีกวนเราอีกว่าจะล่ามมันบ้างครับผมไม่ใช่อะไรเขาตัดข้าวตัดอะไรเจ้าของนาเขา มันซนเหลือเกิน โอเคครับผมเดี๋ยวจัดการบุญรอดก่อนครับแน่แน่แน่ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม